สวัสดีครับผม วันนี้น้ำก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูคลิปการเจาะน้ำบาดาลนะครับ วันนี้เราเจาะเป็น ใช้แบบน้ำวนนะครับ เจาะเป็นแบบ ใช้น้ำมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเจาะเพื่อ ดันเศษดินเศษหินขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นแบบน้ำวนหรือน้ำโคลนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ นี้นะครับก็เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มวันนี้ยังไม่ได้ใส่ท่อกันพังนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เจาะคว้านหน้าดินลงไปก่อนนะครับเจาะคว้านหน้าดินลงไป แล้วก็ พอเจาะคว้านลงไปเสร็จนะครับ เราก็ลงท่อกันพังลงท่อกันพังจนชนหินนะครับ จนชนดินแข็งหินแข็งนะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้นะครับ หน้าดินสไลด์ลงไปนะครับ พังหรือว่าพังลงไปนั่นเองครับ แข็งตรงไหนก็พออยู่ตรงนั้นนะครับ คือคลุมหน้าดินไว้นะครับ คลุม ดินผิวดินนะครับ ที่มันเป็นทรายเป็นดินเหนียวอะไรก็แล้วแต่นะที่ไม่แข็งนะครับที่ไม่แข็งพอจะทำให้ มันสไลด์ลงไป อุดบ่อของเรานะก็ใช้ท่อกันไว้ก่อน พวกน้ำเอ่ยน้ำที่อยู่ผิวดินนะครับ พวกนั้นก็ปิดหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเจาะนะเพิ่งเจาะยังไม่ได้ลงท่อกันพังนะเดี๋ยววันนี้เราดู การลงท่อกันพังด้วยนะครับ น่าจะได้ ท่อนเดียวนะมั้งครับ ไม่ลึกนะครับแถวนี้ก็ลงท่อไม่ลึก นะครับแอร์เราก็มาด้วยนะครับ เราก็ไว้เป่าล้างบ่อตอนที่เจาะเสร็จ ก็โชคดีหน่อยนะครับ มีสระอยู่ใกล้ๆนะครับ ลูกค้าเจาะ เติมน้ำลงสระพอดีนะครับเราก็สูบน้ำจากสระขึ้นมาแล้วก็มาเลี้ยง บ่อนะถ้าเจาะแบบนี้ก็จะถูกหน่อยนะก็จะถูกลงมาประหยัดลงมา ครับก็คว้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ทีนี้นะครับเราก็จะลง ท่อกันพังนะครับที่เห็นอยู่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ตรงนี้ไม่ลึกนะครับ เพราะว่าไปชนหินแข็งแล้วนะครับ ที่ขุดสระลงไปเนี่ยครับขุดสระลงไปก็เจอดินแข็งแล้วนะครับรถแบ็คโฮก็ ขุดไม่ลงแล้วนะครับ อันนี้เราก็ลงไปได้ประมาณ5 เมตรนะครับ เจาะลงไปก็ปรากฏว่าเจาะไม่ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ลงท่อกันพังเลยนะครับ ครับเดี๋ยวต่อท่อก่อนนะครับเพราะว่าลงไม่ลึกนะครับลงไม่ลึกเราก็ ต่อท่อเลย ที่เราเจาะก่อนนะครับที่เราเจาะก่อนตอนแรกก็คือ เป็นหัวคว้านประมาณ10 นิ้วนะครับ ที่คว้านลงไปก่อน ก็จะมีดินเหนียวอะไรอุดไว้นะครับก็เลยทำให้ลงไม่ได้นะครับเดี๋ยว ดันลง ไหลลงเองแล้วนะ ก็ต่อหัวเจาะลงไปนะครับทีนี้พอลงท่อเสร็จ เป็นบ่อ6 นิ้วนะครับวันนี้ก็เจาะเป็นบ่อ6 นิ้ว บ่อ6 นิ้วก็จะอยู่ประมาณ 5.5 มิล 5.5 นะครับ 5.5 นิ้วนะครับถ้าอยู่ด้านในนะครับ140 มิลครับเป็นดอก140 มิลนะครับก็จะอยู่ในท่อ6 นิ้วพอดีนะ เดี๋ยวดันท่อลงหน่อยนะครับ เผื่อยังไม่สุดนะครับถ้ายังไม่สุดเราก็ดันลงแล้วก็ต่อท่ออีกก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะสุดแล้วนะครับสุดพอดีเลย ทีนี้เราก็เจาะเลยนะครับ สุดแล้วเราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อท่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ความลึกนะครับได้ความลึกที่ เราต้องการหรือว่าได้ปริมาณน้ำที่ เราต้องการนะครับ ปริมาณน้ำนะครับเราต้องเป่าดู หรือว่าเราก็สังเกตจากน้ำนะครับที่การยุบตัวไปไวไหมนะครับ ถ้ายุบตัวไวๆนะครับ ก็หมายถึงว่าเจอชั้นน้ำแน่นอน ต้องคอยตัก ดินขึ้นนะครับดินที่เราเจาะเศษดินที่เราเจาะจะไหลลงมาอยู่ในอ่างตรงนี้นะครับ เราก็คอย ตักขึ้นเรื่อยๆนะครับ30 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ความลึกนะครับ เราก็เจาะไปได้ที่30 เมตรแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะไหลเบานะครับ ทั้งความลึกด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีตาน้ำด้วยนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าลึกแล้วนะครับ ปั๊มก็ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ถึงจะได้น้ำที่ขึ้นมาแรงนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าน้ำเบาลงนะครับ น้ำเบาลงจากตอนที่เราเจาะแรกๆนะครับ เมื่อกี้น้ำยุบไปนะครับ ก็ไปสูบ เข้ามาใหม่นะครับ2 รอบแล้วนะครับน้ำยุบหายไปเลยนะครับ เมื่อกี้หายไปแบบเกือบไม่ทันนะครับพอดีอยู่ใกล้สระนะครับ เราก็ สูบขึ้นมา เริ่มแข็งแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ความลึกนะครับอยู่ที่50 เมตรนะครับ50 เมตร เริ่มแข็งนะครับแข็งมากนะครับ นี่ก็ต้องตักเศษดินขึ้นนะครับเศษหิน ที่เราเจาะ ก็ตักขึ้นเรื่อยๆนะไม่ให้ เข้าไปในท่อดูดน้ำนะที่เข้าไป ดันเศษดินขึ้นมาอีกนะครับ เป็นหัวกะโหลกนะครับอยู่ตรงนั้น ก็ไม่ให้ดินเข้าไปนะครับก็ต้อง คอยตักออกเรื่อยๆ เดี๋ยวพอถึง60 เมตรนะครับเราจะ ลองเป่าดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่50นะครับ ครับก็เดี๋ยวลองเป่าดูนะครับ พอเจาะเสร็จนะครับเราก็ลองเป่าน้ำดูนะครับว่าน้ำจะมี ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเป็นน้ำที่เจาะได้นะครับ ต้องเป่าให้ใสก่อนนะเป่าให้ใสก่อน อันนี้เป็นน้ำที่เจาะได้ทั้งหมดนะครับ ประมาณสัก 4-5 คิวได้นะ ถ้ายังไม่เยอะพอนะครับ เราก็เจาะเพิ่มไปอีกได้นะ อันนี้แค่เป่าทดสอบครับเป่าทดสอบ เดี๋ยวให้ใสก่อนนะครับ ให้ใสก่อน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับก็ปรากฏว่าน้ำยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็เจาะต่อลงไปอีกนะครับ เจาะแอร์เลยทีนี้นะครับ เราเจาะเป็นแบบระบบลมเลย ใช้ลมเลยทีนี้ครับ ใช้หัวเดิมนะครับ หัวน้ำโคลนเหมือนเดิมนะครับ แต่เจาะใช้ลมเจาะแทนนะครับ ครับก็เป็นอันจบนะที่70เมตรนะครับ70เมตรก็ได้น้ำโอเคอยู่นะครับถือว่า ได้น้ำดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะมาถ่ายให้ดูอีกใหม่นะครับ ทั้งเจาะระบบลมทั้ง ระบบน้ำวนนะครับก็จะเจาะให้ดูนะครับแล้วก็จะถ่ายให้ดู น้ำนะครับก็ไม่ได้น้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะ แบบเยอะมากเลยมหาศาลนะครับก็ถือว่าได้น้ำดีอยู่นะครับ ก็เมื่อกี้กดท่อลงนะครับท่อลงไม่สุดก็ เราก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่เราจะจบงานนะครับเดี๋ยวดินสไลด์ดินทรุดดินพังนะครับ เอาเป็นว่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม